ลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกัน
นั่นไงเขาเป็นคนที่เสียงดีมากๆนะแล้วที่สำคัญนะตอนที่ดูใช่ปะ
อืม
ตาก็ดูนะแต่ปากคือแบบกดกดพี่จุ้ยกดกดเดี๋ยวนี้กดอย่างเงี้ย
วีนเลย
ผมเหวี่ยงเลยอ่ะ
เออ
คือแบบไม่กดสักทีแต่สุดท้ายครับพี่โจโจอี้บอยของเรานะ
อืม ครับ
ก็กดจนได้คือต้องบอกก่อนนะครับว่าบรรยากาศบนเวทีเนี่ยคือพี่โจอี้เขาหันมาเขาก็ตกใจ
เอ้า
เพราะว่าเสียงนี้
อืม
เขาเคยเลือกไปทำงาน ในธุรกิจร้านอาหารของเขามาแล้ว
ใช่
แล้วสุดท้ายมาเจอกันบนเวทีนี้
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นน้องแต่ได้ฟังเสียงแล้วเลือกอีกครั้งเฮ้ย ยิ่งกว่าผมลิขิตอีกอะ
ก็เรียกว่าน้องเขาต้องการมาทวงคืนความยุติธรรมให้กับเสียงของเขา
ใช
เพราะว่าตัวน้องฟิล์มเองเนี่ยนะครับเคยร้องเพลงประกอบละครมาแล้ว
่ ซึ่งเขาร้องเยอะมากแล้ว
อ้าวไม่ใช่แค่เรื่องเดียวแล้วก็เพลงประกอบโฆษณาต่างๆนานาโอ้โหฝากผลงานกันมาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
เอาง่ายๆดีกว่าทุกคนเคยฟังเสียงของเธอบางคนก็คุ้นแต่ไม่รู้ว่าคือเสียงของผู้หญิงคนนี้
อืม ใช่แล้วเธอเองก็จะมาประกาศว่านี่แหละคือเสียงของฉัน
จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดง ผูกมือน้องข้า จันเอ๋ยจันเจ้า อย่าเรือนล้างรา อยู่จนนิทรา เป็นเพื่อนข้าที กว่าจะรู้หัวใจต้องการอะไร กว่าจะเห็นว่าทำผิดไปเท่าไร กว่าจะพบหนทางจะปล่อยวางเพื่อเริ่มต้นใหม่
อ
อย่างกับสโลืแกนของเราครับเสียงจริงตัวจริงกับเวที
ม
The Voice นะครับแต่ว่าที่คุณพูดไปนี่คือผู้หญิงของคุณ
ใช่ครับ
หยุดผู้หญิงของคุณไว้ก่อน
ครับ
มาถึงผู้ชายของผมบ้างผมต้องบอกเลยนะฮะ เป็นผู้ชายที่เสียงมีเสน่ห์
อืม
เสียงทรงพลังมาก แล้วที่สำคัญเนี่ยเขาชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อ
เขาชื่อเก่ง
โอ้โห
แล้วเสียงของเขาและตัวของเขาความสามารถของเขา เก่งสมกับชื่อของเขาเลย
โอ้โหขนาดนี้เลยนี่
เดี๋ยวรายละเอียดดีเทลเข้ามาว่ากันทีหลังพร้อมไหม
พร้อมพร้อมครับ
ไปชมน้องเก่งครับ
โอ้ย
ชื่อทัชยะครับประทุมวันครับชื่อเล่นชื่อเก่งครับอายุ ยี่สิบสาม ปีครับ ก็เริ่มจากเล่นกีตาร์เนี่ยครับแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยก็ให้แม่สอนแม่เรียนจบดนตรีครับ แม่ก็สอนเล่นกีตาร์ผมก็กีตาร์
B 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 B
ความฝันสูงสุดตอนนี้มีหลายอย่าง แต่ว่า ถ้าเกิดตอนนี้ก็อยากจะเก็บเงินให้ได้เยอะๆ แล้วก็เช่าเหมือนเอ่อเป็นซื้อซื้อที่เยอะๆอะครับปลูกบ้านให้พ่อแม่อยู่ แล้วก็สร้างเป็นเหมือนกับมูลนิธิอะครับ สอนดนตรีให้กับเด็กที่แบบเขาไม่มีเงินอะไรแบบเนี้ย แล้วก็อยากเปิดร้านอาหารเจ ผมชอบกินเจ ผมรู้สึกว่ามันได้บุญดีอะครับ ไม่กินเนื้อสัตว์
โย่ป๋า ป๋าโอ้โห เจ๋งมากเลยป๋าเก่งเดี๋ยวต้องเรียกป๋าเก่งด้วยโอ้โหดูสไตล์การแต่งตัวสุดยอดว่า วินาทีที่พี่โจ้หันมาก่อนเลยรู้สึกไงบ้างครับ
คือใจจริงอะผมอยากเลือกพี่โจครับ ถ้าเกิดเป็นพี่โจเขาคงจะเข้าใจคุยกันภาษาเดียวกัน
ผ่านมาหลายเวทีแล้วรู้สึกไงบ้างครับเวทีนี้ครับพี่เก่งครับ
เวทีนี้เป็นอีกเวทีหนึ่งที่เจ๋งสุดๆเลยครับสำหรับผมนะครับ
ครับ
ก็คือเวทีที่ผ่านมามันก็ มันก็เหมือนเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตผมแล้วครับ บางคนจะชอบถามว่า ได้แล้วยังจะมาประกวดอีกทำไมผมคิดว่าจริงๆชีวิตคนเรามันสั้นนะครับพรุ่งนี้คุณไม่สามารถระบุได้ว่าคุณจะมีชีวิตต่อหรือเปล่า
ครับ ครับ อืมครับผม
ถ้าเกิดแบบมันมีอะไรที่คุณรู้สึกสนใจแบบนี้ครับ เลือกหยิบยกมันมามันก็ไม่เสียหาย เพราะว่า
ครับ
อย่างน้อยก็เราก็มีความสุขที่เราได้ทำเพราะเราเลือกแล้ว ผม ก็อยากสร้างความแปลกใหม่ แล้วก็สีสันทางดนตรีใหม่ๆนะครับ ก็ยังไงใครชอบไม่ชอบก็ผมจะพยายามทำเต็มที่ที่สุดครับ
แต่ผมบอกเลยว่าทุกคนชอบพี่แน่นอนนะครับผมขอบคุณพี่เก่งมากครับ The Voice เดี๋ยวส่งนิ้วหน่อย